ไม่ได้ทำบาปทำตามเวลาของกู
มาไล่ยุงให้วัวค่ะ ไล่ยุง
มึงไม่อยากเจอกูเดี๋ยวมึงต้องเจอพระ
เพราะว่ายุงเยอะ ต้องจุดไฟ ให้ควันมัน ไล่ยุง ตาทำอย่างนี้ทุกวันบ่
ทุกวันเลยไม่งั้นยุงกัด ยกเว้นแต่ฝนตกแหละไม่ได้มา
เอาอะไรเผานี่
แล้วแต่ฟางเศษฟางที่ใจมัน คุยลงจากไอ้คอกนะ
เศษฟางเศษขี้วัวแห้ง
เศษหญ้าที่บดแล้วมันก็กระเด็นกระดอนมาก็ เก็บไว้
แล้วไฟนี่มันไม่ช่วยบ่ ไฟไล่ยุง
ไฟก็ได้ ส่วนหนึ่งได้ไม่เยอะหรอก
ต้อง รมควันช่วย
ควันนั้นได้เยอะกว่าไฟก็ได้นิดหน่อย
ไฟเดี๋ยวก็ดับแล้วแต่ว่าควันนี่มันไล่ได้ทั่ว ตอนเย็นตอนมามาตอนแรกน่ะ เขาอยู่ไม่สุขเลย เพราะว่ายุงเยอะ ตอนนี้เขายังชั่วแล้ว เอาเศษ หญ้าแห้ง เศษขี้วัวแห้ง เศษฟางแห้งที่เขากินแล้วมันตก ก็ เอามา จุดไฟเผา ให้ควันมันไล่ยุง เพราะว่าเป็นคอกแบบนี้เนาะคอกโล่ง
เอาไอ้ตัวเล็กมานี่หมดเลย
จุดทุกวัน
นี่ตรงนี้ยุงเยอะเนี่ยตรงนี้
ค่ำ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 หน่อยก็มาจุด
ไปไปไปโน่นกันโน่น
แล้วก็
ไปโน่นไป
จุดประมาณ ทุ่มสองทุ่มก็ กลับบ้าน ต้องดูแลเขานะคะเพราะว่า ของน้องชายนะเอาไปผูกไว้ที่ ป่าป่ายาง โดนแมลงกัดเต็มตัวเลย ป่ายางก็มีแต่ยุงเยอะเนาะ ยุงเยอะ อยู่ในบ้านได้ดูแลบ้าง ถ้าอยู่ผูกเอาไว้ข้างนอกไม่ได้ดูแล ก็จะทำให้วัวผอมได้นะ ถ้ายุงกัดเยอะๆ อันนี้มันไม่ได้ทั้งคืนนะ เพราะว่าเราไปมันก็คงจะดับแล้วล่ะ ได้ประมาณสองสามชั่วโมงได้แล้วเนาะ
โอ้ยวันนี้ได้สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ฝนไม่ตก
ว้าว วันนี้ได้ดีหน่อย มีไม้มีหญ้าสดหญ้าสดมันได้นานหน่อย
ก็บาง บางวันก็ฉีด ฉีดอันนั้นเนาะ ยาฆ่าแมลงเนี่ย
โซดาแกมไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
โซดาแกม โซดาแกม
โซดาแกมมันมีโฟมาแกมกับโซดาแกม
โฟมาแกมกับโซดาแกม ก็หมดแล้วเนี่ย เขาก็อยู่นิ่งแล้ว ไม่เหมือนตะกี้เนาะ ก่อนที่เราจะจุดไฟน่ะ ยุงกัดเขาเต็มเลย วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
ว่าตื้อมันโน่หอยอ่ะตื้อ
ให้ยูนาแฟมิลี่ด้วยค่ะ